อัปเดต Tier List Ranger ร่าง 9 ดาว max ทั้งหมดในเกม Ranger ตัวไหนจะได้เลื่อนอันดับขึ้นมา และ Ranger ตัวไหนจะตกอันดับร่วงลงมา สวัสดีครับ มาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเดต tier list ในช่วงโค้งสุดท้าย collabo ดิจิมอนนั่นเองเนาะซึ่ง tier list ที่ผมทำไว้ล่าสุดเนี่ย ได้ทำการอัปเดตไปตอนเดือน collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่ 2 เดือนเมษายนที่ผ่านมา 2024 นี้นั่นเองนะครับ แต่ที่เดือนที่แล้วไม่ได้ทำเนี่ยเพราะว่ามันมี Ranger ใหม่ค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองเนาะแล้วก็ meta ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ได้มาอัปเดต tier list นะครับผมแต่เดือนนี้เหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็ทำให้ tier list มีการขยับปรับเปลี่ยนไปบ้างก็เลย จะมาทำการอัปเดตในคลิปนี้นั่นเอง โดยหลักๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับสำหรับเหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมาที่อาจจะมีผลเกี่ยวกับ tier list ในการจัดอันดับในเดือนนี้นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับผมหลักๆเลยในปีที่แล้วก่อนนะครับขอย้อนอดีตไปกันนิดหนึ่งละกันตั้งแต่สมัยริมูรุออกมาลองสังเกตกันได้นะครับ สมัยริมูรุเนี่ยคู่เทพออกมาครับหลักๆจะเป็นตัวไวพิบนะครับและอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นสายพลังนั่นเอง พอเดือน collabo ถัดๆมาครับผมเป็นท่านไอซ์คู่กับอัลเบโดท่านไอซ์ก็ไหวพริบเองอัลเบโดก็สายพลังอีกนะเป็นอย่างนี้มาแทบตลอดทั้งปีเลยม็อบไซโคไหวพริบคู่กับอาจารย์เรเกนสายพลังแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับสายว่องไวนี่ออกมาค่อนข้างที่จะน้อยมาก มีตอนโตเกียวรีเวนเจอร์นี้ที่เพิ่งออกสายว่องไวมาให้เราได้จับกันนั่นเองเนาะแต่ตัวนี้นี่เป็นสายว่องไวไม้ด้วยตัวอวยของตัวเกม แล้วก็ skill เขายังมีทั้ง damage ทะลุอมตะลดหลบศัตรูหยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูถือว่าดูดีมาก skill buff ก็ใช้ได้มี reset buff แม่นยำ skill อีกด้วย และแถมความสามารถ hyper ยังมีหยุดเวลา 5 วิมาด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องสุดๆเลย เราก็เลยไม่เห็นข้อเสียของ Ranger สายว่องไวนั่นเองเนาะแต่พอเลื่อนๆมาถึงรอบของ collabo มหาศึกคนชนเทพ 2 มีว่องไวมาอีกแล้ว แต่ว่าแจ็คเนี่ยโดยพื้นฐานดั้งเดิมตั้งแต่แรกๆที่ออกมาเนี่ยคนมองว่าเฮ้ยตัวมันอ่อนแอนะเพราะว่าท่านชากาออกมานี่ก็อ่อนแออยู่แล้วใช่ไหมแจ็คก็อ่อนแอเหมือนกันประกอบกับการที่ skill ของมันเนี่ยในการปามีดเนี่ยกว่าจะกระโดดจ้ำขึ้น 2 ทีแอนิเมชันมันนานนะผมกว่าจะปามีดนี่โดน cancel skill ไปได้หลายรอบครับ มันก็เลยดูใช้งานแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นั่นเองเนอะแล้วแถม skill ต่างๆเนี่ยอ่านไปอ่านมามันก็คล้ายๆกับเจ้ารีไวด้วยใช่ไหมใช่แล้วคนก็ยังคงใช้รีไวอยู่เนื่องมาจากว่าความสามารถ hyper ก็ดูดีกว่าด้วยนั่นเองนะครับนะทำให้แจ็คนี่ไม่ค่อยมีคนสนใจแล้วเราก็ไม่ได้มองถึงสายว่องไวด้วยนั่นเองเนาะถัดมาผม collabo สุดท้ายประจำปีที่แล้วครับโคโนซึบะโนก็เป็น ไหวพริบอีกแล้วคู่กับสายพลังอีกเช่นเคยนะและนอกจากคูโรโบเนี่ยเมื่อเรามองแสงมืดกันบ้างนะครับแสงมืดนี่ก็เป็นซารี่บิชเชอร์ใช่ไหมตอนออกมาใหม่ดูดีไหมดูดีมากๆเลยใช่ไหมสายว่องไวตัวนี้ครับเก่งมากๆเลยนะครับปัจจุบันก็ยังคงเก่งอยู่แต่อาจจะไม่ได้เท่ากับตอนออกมาใหม่ๆเนาะไก่ทองออกมาเป็นไงทุกคนชื่นชอบใช่ไหมยืนไกลมีผักกระดงผักกระเด็นนะครับผมก็ถือว่าดูดีมากและที่เหลือแสงมืดประจำปีก็จะเป็นสายพลังนั่นเองนะครับพอมาปีนี้กันบ้างนะปีนี้เราจะเห็นได้เลยว่าโคโรโบฟรีเรนมาเลยไหวพริบเบิ้ล2ตัวนะครับสำหรับคู่เทพถัดมาแสงมืดละเอามีว่องไวมาแล้วเอ้ยพอว่องไวมาปุ๊บเริ่มเอะใจอะไรแปลกๆก็คือเอ้ย damage มันไม่ได้แรงเว้ยก็สมกับสายว่องไวนกที่เขาจะเอามาเป็น damage สะสมกันเป็นหลักนะครับ skill ก็ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ damage ทะลุอมตะบวกขัดฮิวเลือดปั่นป่วนศัตรูได้ไม่ค่อยดีมากนักนะประกอบกับ skill buff นี่ก็ธรรมดาเฉยๆมีฮิวเลือดมีสร้าง buff อมตะมี buff หลบ skill ก็ดูครบเครื่องธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับประกอบกับความสามารถเปิดที่เป็นตัดแร่และความสามารถ9ดาวมีให้เลือกหยุดเวลา5วิด้วยก็ยังเรียกได้ว่าธรรมดามากๆนะครับถือว่าทั่วๆไปจริงๆไม่ได้พิเศษอะไรแต่อย่างใดเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยเริ่มมีความเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับ Ranger สายไวเพิ่มมากขึ้นในใจนะและพอถัดมาครับผมเป็นโคราโบเกิดชาติพิเทพซีซั่นที่2เนอะมีไวพริบมาคู่กับว่องไวอ่ะพอมาว่องไวอีกเราก็มาลองใช้งานกันดูลูเดียนนี่ไม่ต้องพูดถึง damage ไม้ที่ดีที่สุดของตัวเกมนะตอนนี้อยู่แล้วนะครับประกอบกับความสามารถหยุด5วิอะไรก็ดีไปหมดเลยนะแต่พอมาดูฟิตเนี่ยโอ้โห skill เหมือนเรมเลยใช่ไหมมันควรจะเก่งพอๆกับเรมเลยใช่ไหมแต่ปรากฏว่า damage ก็ไม่ได้แรงพอนะสำหรับสายว่องไวยุคใหม่ๆนี้เน้นเอามาปล่อยมาเยอะมากๆจริงๆมันถึงจะพอใช้เป็น damage สะสมได้อยู่บ้างแต่ถ้าไม่เยอะมากพอจริงๆเนี่ยก็เน้น skill ป่วนกันเป็นหลักซึ่ง skill ป่วนของสายว่องไวตรงนี้ก็ให้มาเป็น Move Ranger ไปยังแนวหลังซึ่ง skill Move มันก็ไม่ค่อยแม่นด้วยในตัวมันเองประกอบกับ skill buff ของมันนะครับผมเป็น buff เพิ่มพลังโจมตี buff ความเร็วในการโจมตีและ buff วิ่งไวก็ดูดีแค่ buff วิ่งไวนะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีนี่เหมาะสำหรับทาง cri มากกว่าเนอะ buff ความเร็วในการโจมตีก็เหมาะสำหรับทาง cri มากกว่าซึ่งปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนใช้กันนะแต่ยังดีที่มีความสามารถ hyper เป็นหยุดเวลา5วิก็เลยยังพอปล่อยตัวไวๆแล้วหยิบมาใช้เรื่องหยุด5วิได้อยู่แล้วก็อาศัยการ move ทีๆเนี่ยยังพอช่วยได้บ้างจากการที่มันไม่แม่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ความสามารถก็เราก็พอได้นะครับไม่ได้แย่จนเกินไปแร่มันก็น้อยด้วยนั่นเองเนาะแต่ทำให้พวกผมที่เป็นผู้เล่นเนี่ยเริ่มมีความเอะใจมากขึ้นว่าเฮ้ยสายว่องไวหลังๆว่าเนี่ยตัวเกมเริ่มจะออกแบบมาให้มันไม่เก่งมากพอหรือเปล่าพอถัดมาครับเดือนถัดมาเป็นตัวของบราวสามทหารเสือเป็นสายว่องไวธาตุมืดที่ ตัวบางมากๆในเดือนนั้นๆที่ออกมาเนอะ skill ก็ดูดีอยู่ buff มี buff ใช้ skill buff แม่นยำแต่ว่าก็ยังเรียกว่าธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยครับส่วน skill 2ที่มีการลดต้านศัตรูนี้ถือว่าดูดีมาก damage ก็แรงใช้ได้เลยแต่ก็อาจจะยังแรงไม่สุดสักเท่าไหร่นั่นเองถ้าหากเกียร์เราไม่ถึงนะครับแล้วก็ความสามารถบังคับก็ดูดีนะครับความสามารถ hyper ก็โอเคแล้วก็ความสามารถ9ดาวก็มีร่างโคลนด้วยถือว่าโดยรวมโอเคอยู่แต่เห็นแบบนี้แล้วผู้เล่นทุกคนที่เล่นน่าจะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับ Ranger สายว่องไวยุคใหม่ๆที่ตัวเกมทำออกมาขายแล้วนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยสายว่องไวเนี่ยมักจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเปราะบางหน่อยๆนะยืนไม่ค่อยจะอยู่สักเท่าไหร่เนาะ skill buff ก็งั้นๆส่วนใหญ่เราจะมุ่งเน้นไปที่ skill ป่วนที่พ่วงมาใน skill damage ซะเป็นส่วนใหญ่ถ้ามันโหดจริงถึงจะมีการหยิบจับมาใช้งานนั่นเองเนาะบวกกับความสามารถ hyper ด้วยถ้าความสามารถ hyper ดียังไงยังไงคนก็ยังพอหยิบจับมาใช้งานได้บ้างแต่ถ้าความสามารถ hyper ไม่ดีด้วยนี่ก็อาจจะลำบากสำหรับการใช้งานนิดหนึ่งนั่นเองเนาะเพื่อเป็นเครื่องยืนยันครับผมพอล่าสุดครับเดือน collabo ดิจิมอนอิชิดะยามาโตะสายว่องไวของเราออกมาก็บางเหมือนกันเลย skill damage ก็มีป่วนใบ้ติดไม้ติดมือมาซึ่งอาจจะไม่ได้จะเป็นสำหรับการใช้งานขนาดนั้นสำหรับคนที่มีตัวเยอะเล่นมานานนะครับอาจจะเบี่ยงเบนไปใช้ตัวอควาก็ได้ที่ความสามารถ hyper ก็ดีด้วยนะครับแล้วก็ยืนถึกทนได้นานปั่นป่วนศัตรูได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับการใบ้ของเขาเนอะหรือบางคนเล่นตัดแร่อยากจะไปเล่นบราวน์ยมทูตอย่างเงี้ยก็ยืนถึกยืนทนได้นานปั่นป่วนศัตรูได้ดีโหดเหมือนกันนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองและ skill buff ของตัวนี้เนี่ยก็ดูธรรมดาแต่ก็โอเคครบเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งนะครับและยังดีที่ความสามารถ hyper เป็นใบสายพลังบวกกับความสามารถกระเดามีหยุด5วิแถมมาด้วยตัวนี้ก็เลยพอดูดีขึ้นมาบ้างให้หยิบจับมาใช้งานแต่ว่าถ้าหากเรามองภาพรวมของ Ranger ว่องไวยุคใหม่ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าความบางเลยอันดับหนึ่งที่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบโอ้โหออกมายืนและยืนนานจ้ะ damage ก็ลดน้อยลงมักจะใช้เป็น damage สะสมกันเป็นหลัก skill buff ก็ดูธรรมดาเฉยเมยไม่ค่อยเวอร์วังอลังการสักเท่าไหร่ก็ครบเครื่องประมาณหนึ่งซึ่งถ้าหาก Ranger ว่องไวเหล่านี้เนี่ยไม่มี skill ป่วนศัตรูที่แฝงอยู่ใน skill buff ดีๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีคนหยิบจับมาใช้เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนก็ลองคิดดูเอาละกันนะเมื่อเราย้อนความกลับไปนึกสมัยเมื่อก่อนนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าเรมรีฮิโร่อย่างนี้ออกมา damage แรงไหมแรง skill buff เราไม่สนใจมาเลยครับ damage แรงนี่เป็นโอเคเนอะแถมมีปั่นป่วนศัตรูด้วยการ move ศัตรูไปกองหลังมียกเลิก buff ศัตรูนะถือว่าดูดีมากๆครับผมและไอ้พวกเนี้ยก็เลยกลายเป็นของแถมที่ถ้าไม่ดีมากก็ไม่เป็นไรขอแค่ตัวมันดั้งเดิมเนี่ยโหดด้วยตัวมันเองโอเคแล้วนะครับพลังแฝงอะไรมันก็ที่จะสูงอะไรประมาณนี้นะเราย้อนกลับอีกมีอะไรอีกอ้าว บากิไปยังไงบากิตอนออกมาใหม่โหดไหมโหด damage ก็แรง stun ก็ดีมีทะลุมตะ buff ก็มี reset ครบเครื่องสร้างอมตะให้แก่ทีมได้และความสามารถมีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยบวกความสามารถ9ดาวที่ถือว่าเป็นของแถมเพราะว่าตัวมันเองภาพรวมดั้งเดิมเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะหรือแม้กระทั่งรีไวก็ได้ผมดูสิรีไวไปยังไงตอนออกมามี damage ทะลุตะมีขัดฮิวเลือด skill buff ก็รู้ดี buff ใช้ skill buff heal เลือด buff วิ่งไวช่วยทีมได้เป็นอย่างดีความสามารถก็เป็น meta คนใช้กันเยอะแยะนะครับความสามารถ9ดาวก็ถือว่าเป็นของแถมกันไปโดยรวมคือดีมากนะ Ranger สายไวในสมัยก่อนแต่ละตัวนี่คือดีมากแต่พอมายุคปัจจุบันนี้โหอะไรก็ไม่รู้แต่ละตัวถ้าหากไม่มีเอกลักษณ์ในตัวมันเองเนี่ยบอกได้เลยว่าคนจะหยิบจับมาใช้งานในลีก meta ท็อปตำนานนี่ยากมากๆนะครับอ่ะยกตัวอย่างคนหนึ่งละกันโนขอเป็นคุณวัดโนก็เต็งทีมไทยแล้วกันนะหลักๆเนี่ยดูสิสายไวทีมมีตัวอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเลยคือ1บราว3ดานเสือที่ใช้เพราะอะไรมีลดต้าน60นะอย่างอื่นนี่ของแถมล้วนๆนะครับถัดมามีไวอะไรตัวไหนอีกเอาเรมอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้มี buff ทำ damage บวก move ศัตรูไปข้างหลังแล้วยกเลิก buff ศัตรูแล้วก็ skill buff ของมันนี่เพิ่มแม่นยำ 30% ปัจจุบันก็ถือว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างที่จะดีและทำให้หลายตัวเนี่ยตีได้แม่นยำมากขึ้นถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับแล้วอันนี้ก็ของแถมหน่อยแล้วกันก็คือใบสายไหวพริบที่เดินออกมานั่นเองนะและยังมีตัวอะไรอีกสายไวไมกี้อย่างที่บายไปนะครับมีลดต้านศัตรู 50 เปอร์หยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ 5 วิมี damage แถมมาด้วยนะแถม buff มันมีทั้ง reset buff แม่นยำ skill ช่วยทีมได้เยอะมากความสามารถก็เป็นหยุดเวลา 5 วิอีก ครบจัดๆนะแล้วอีกตัวหนึ่งมูนไดเอทครับก็มีความสามารถหยุด 5 วิโน่นแล้วก็จัดการตัวบินค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ามีการ move ศัตรูตัวบินเนี่ยที่มาตีหน้าป้อมเราอยู่ให้ไปวิ่งมาใหม่ได้นั่นเองนะครับโดยพอเห็นแบบนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นได้ชัดตามที่ผมอธิบายไปเลยนะครับว่าถ้าตัวว่องไวนั้นๆเนี่ยไม่ได้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวมันเองเนี่ยสำหรับการใช้งานบอกได้เลยว่าให้มาติด meta เนี่ยโอกาสน้อยมากๆอย่างอิชิดะยามาโตะเนี่ยหลายทีมตำนานเขาก็มีใช้กันอยู่บ้างนะครับเพราะอะไรนะเหรอหลักๆเลยเนี่ยสำหรับอิชิดะยามาโตะก็คือ skill buff ของเขาคือมี buff วิ่งไวที่เร็วที่สุดในตัวเกมก็ว่าได้นะหลายๆทีมนี่เขามีเกียร์ที่บวก skill buff วิ่งไวไปอีกครับมันจะ buff ถึง 2.2 เท่าได้เลยนะก็วิ่งเป็นจรวดแน่นอนก็ใช้ในการกินระยะกินพื้นที่ยัดหน้าป้อมได้ดีนั่นเองเนาะมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของ Ranger ตัวนี้หรือจะเป็นทีมที่ใช้ combo ตัดแร่เนี่ยเขาก็จะมีการหยิบแซลลี่ไอดอลซึ่งเป็นสายว่องไวที่มีทั้งตัดแร่ทั้ง combo หยุด5วิที่เป็น meta ในปัจจุบันในตัวตัวเดียวกันมานั่นเองเนาะเอกลักษณ์ของมันก็คือจุดๆนี้นั่นเองและหากเราไปเปรียบเทียบกับเจ้าฟิตนะครับผมที่ออกมาในโครโบรูนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคนใช้ น้อยมากๆเพราะว่าอะไรเราไปใช้เจ้าเรมก็ได้ดีกว่าไหมตัวมันก็ใช้งานได้ดีกว่ามาก damage ก็ดูดีกว่าเยอะ no move ก็มีเหมือนกันอยู่ถ้าวิไม่มีไม่เป็นไรครับผมเราหวังพึ่งจาก Ranger ตัวอื่นภายในทีมก็ได้เพราะเอกลักษณ์ในตัวมันเองเนี่ยไม่มีอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะเลยส่งผลให้ฟิตเนี่ยก็มีความนิยมที่ไม่ได้สูงมากมายสักเท่าไหร่ยกเว้นเสียแต่ว่าเฮ้ยคนที่ตัวน้อยๆหน่อยเนี่ยยังที่ว่างอยู่แล้วไม่รู้จะใส่ตัวอะไรอยากเล่น combo แบบเอ้ยขาตัวที่ 6 ตัวหยุด 5 วิอะไรเงี้ยก็เอาฟิตมาลงเล่นได้เนอะขาตัว move หน่อยก็เอาฟิตมาลงเล่นแทนได้อยู่อะไรประมาณนี้ก็จะพอเห็นอยู่บ้างนั่นเองนะครับและอีกทั้ง meta ในปัจจุบันเนี่ยหลักๆจะใช้ตัวชนนี่คือ 2-3 ตัวขึ้นไปเลยเพื่อใช้ในการวิ่งกินระยะกินพื้นที่แล้วก็ยืนรับ damage ให้ทีมเราเนี่ยวิ่งไปเติมได้นะครับเพื่อที่จะทำการยัดหน้าป้อมและจบเกมให้ได้ไวที่สุดก่อนที่หยุด 5 วิ combo meta มันจะติดนั่นเองเนาะก็เลยทำให้สายพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมเยอะมากขึ้นเนาะรวมกระทั่งถึงสายไหวพริบต่างๆที่เป็นตัว damage meta ในปัจจุบันหลายๆตัวเลยก็ว่าได้นะครับก็เลยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้สายว่องไวตัวไหนไม่เข้าหูไม่เข้าตาเขาก็เอาออกไปเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้จุดเด่นเอกลักษณ์ณจุดๆนั้นเนาะทำให้ทีมแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีสายว่องไวที่ลดน้อยลงแล้วก็ไปเพิ่มที่สายพลังและก็สายไหวพริบที่เป็น damage มากยิ่งขึ้นนั่นเองเหตุผลต่างๆเหล่านี้แหละมันทำให้โยงมาถึงตาราง tier list การจัดอันดับของผมได้เองแล้วทำให้มีการเลื่อนอันดับไปอันดับมานะครับผมและเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างผมซึ่งก่อนที่ผมจะเอาตัวใหม่ลงในตารางทำการจัดอันดับเนี่ยขอปรับแก้อันดับตัวเก่าๆก่อนละกันนั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยสายพลังอย่างบราวอัศวินผมจะขอยกมันขึ้นมาใน tier list ระดับ meta ละกันเพราะว่ามันมีทั้ง buff วิ่งไวช่วยทีมดีความถึกก็ดูดีและที่สำคัญคือมันเป็น combo ตัดแร่ที่มี skill move คล้ายๆกับเจ้าเรมนและ move ติดค่อนข้างที่จะดีมากด้วยก็ใช้ในการกินระยะกินพื้นที่แม้เราจะไม่ใช้ combo ตัดแร่แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวชนอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำมากๆเลยเนี่ยเนาะซึ่งการที่ผมเลื่อนมันจากระดับ TS ขึ้นมาเป็น tier ระดับ meta นี่เพราะความนิยมชมชอบในตัวชนมันเพิ่มสูงมากขึ้นนั่นเองนะและที่ให้อยู่หน้ามายากลเป็นเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็น skill move ส่วนมายากลเนี่ยเป็นแค่ skill ผลักปั่นป่วนเท่านั้น move นี่พอ move ปุ๊บมัน move ไกลไงแล้วทีมเราเนี่ยก็กินระยะได้ดีมากขึ้นแต่มายากลเนี่ยมันผลักก็กระดึบออกไปหน่อยนึงนะทีมเราก็กินระยะไปได้อีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับทำให้ตัวอัศวินเนี่ยดูดีในเรื่องของการชิงพื้นที่ได้ดีมากกว่านั่นเองเนาะที่ส่งผลไปสู่การยัดหน้าป้อมนั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นที่เป็นระดับ meta ก็ยังคง concept อยู่ที่เดิมนั่นเองนะผมจะไม่มีการขยับอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับและทุกคนน่าจะเห็นได้ว่า tier meta ของผมเนี่ยหลักๆเลยจะมีแต่สายพลังกับไหวพริบล้วนๆนะสายว่องไวนี่มีน้อยมากก็เห็นได้แค่เรมกับไมกี้เท่านั้นเนาะที่เหลือนี่แทบจะเป็นไหวพริบกับพลังหมดเลยเนาะเหตุผลก็ตามที่อธิบายกันไปนะถ้าไม่มีเอกลักษณ์จริงๆเนี่ยการจะขึ้นมาอยู่ใน tier ระดับ meta ได้นี่ ยากมากครับสำหรับสายว่องไวในปัจจุบันเนาะซึ่งตัวมีเอกลักษณ์หน่อยก็ยังพอใช้งานได้ดีมากอยู่ก็เลยอยู่ใน tier ระดับ S ที่ถ้าหากเกียร์คุณดีหน่อยก็ถูกยกขึ้นไปใน tier ระดับ meta ได้ หากเกียร์คุณไม่ค่อยดีหน่อย ก็หล่นลงมาอยู่ใน tier ระดับค่อนข้างเกือบ meta อะไรประมาณนี้ เพราะว่าการจัดอันดับ tier list นี้ผมมองภาพรวมของทุกลีกนะครับ ผมไม่ได้มองแค่เอ้ยลีกตำนานอย่างเดียว หรือมองระดับลีกไม้อย่างเดียวไม่ใช่ ผมจะมองตั้งแต่ลีกล่างสุดเลย ไล่มาเฉลี่ยจนถึงลีกระดับ master เลยเนาะลีกเพชรลีกทองเลยรวมหมดเลยเนาะมองว่าถ้าเกียร์ดีหน่อยเนี่ยก็จะเป็นขึ้นหน่อยนะถ้าเกียร์ไม่ดีหน่อยก็ร่วงลงมาหน่อยเนาะผมจะมองที่ความสามารถ Ranger การเป็นหลักนั่นเองนะครับ โดยใน tier S นี้เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยซากุระมิกุเนี่ยปัจจุบันก็ยังคงเสกได้ดีอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเรื่อง damage นี่ผมมองว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แล้วผ่านเดือนมาหลายเดือนแล้วก็ damage เหมือนจะยังไงก็ไม่รู้นะดั้งเดิมของวันนี้ก็ไม่ได้แรงมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเน้นไปที่การเสกเป็นลูกชิ้นมากกว่าเอ้ยไม่ใช่ตัวโน้ตนะครับ ก็เลยขอลด tier มันลงมา1 tier ละกัน และผมก็คงจะเอาไว้หลังประมาณฟรีเลนละกัน จะให้เอาไปหลังบากิโอริเวอร์ก็เกินไปหน่อยเพราะตัวพวกนั้นนี่มันถือว่าเก่ามิกุซากุระนี่คือยังถือว่าใหม่อยู่ใช้งานก็ยังคงดีอยู่เนาะถ้าหาก9ดาว max ได้นี่ผมบอกได้เลยว่ายังคงดีมากอยู่นะ ยืนรับ damage ศัตรูได้ดีอยู่ ถ้าหากเราใส่เกียร์ครบถ้วนสมบูรณ์ความนั่นเองนะครับ แต่ต้องเป็นร่าง 9 ดาว max เท่านั้นนะ ถ้าร่างอื่นใส่เกียร์ครบถ้วนยังไงก็ดอกเดียวตายอยู่ดี ถ้าหลบไม่ได้นั่นเอง และในส่วนของ tier S ตัวอื่นๆล่ะ ผมก็อยากจะขยับตัวหนึ่งเหมือนกันนะนั่นก็คือบราวไกทองนั่นเองเนาะหลายคนนี่อาจจะมองว่าบราวไกทองนี่เป็นตัว damage แสงอีกหนึ่งตัวเหมือนกับบาวร็อกใช่ไหมแต่จากใจผมนะ มันไม่ได้แรงครับสำหรับ damage ของบาวไกทอง หลักๆการใช้งานของบราวไกทองนี่คือเอามายืนไกลๆผลักกระเด็นปั่นป่วนศัตรูให้ออก skill ได้น้อยลงเนื่องจากโดนป่วนกระเด็นผลักไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะคล้ายๆกับบราวมายากลสำหรับการใช้งานเพียงแต่ว่ามายืนกองหลังยืนรับ damage ให้เพื่อนก็ไม่ได้ด้วยนั่นเองนะ แต่ยังดีที่มันมี combo ตัดแร่ใครใช้ combo ตัดแร่แล้วเอาตัวนี้มาพ่วง combo ความตัดแร่ในความสามารถ9ดาวก็โอเคด้วยและตัวมันก็มีร่างโคลนตั้งแต่ความสามารถ hyper แล้วด้วยนั่นเองนะครับก็เลยยังพอดูดีอยู่ แต่ถ้าใส่เกียร์จัดเต็มได้ก็อาจจะมี damage เยอะขึ้นมาบ้างนั่นเอง ด้วยการใส่อัปเกรดธาตุใส่ดาบไกรทองโน่รวมๆผสมเข้าไปบอกได้เลยแรงจัดชัดจริงแน่นอน แต่ว่าคนที่มีเกียร์ระดับนั้นได้นี่คงจะยากนะครับหลีกล่างๆที่ไม่มีเกียร์ก็ใช้ไปส่วนใหญ่ก็มาป่วนเท่านั้นอย่างที่บอกกันไป ผมก็เลยขออนุญาตลด tier ของเจ้าบราวไกรทองที่ควรจะปั้นตัวแรกให้มาเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องปั้นเป็นตัวแรกๆแล้วก็ได้นั่นเองเนาะเพราะผมมองว่าซาริพิเชอร์นี่อย่างน้อยไม่มีอยู่5วิใช่ไหมแต่ว่า เรื่องป่วน stun ป่วนกระเด็นนี่มันทำได้ดีมากๆ และแถมมันมี buff reset ด้วย โดยรวมยังดูดีกว่าบราวไกทองอีกนะ แล้วก็ตัวอย่างรีไวกับฟิตเนี่ยมันมีหยุด5วิมี move ศัตรูมีขัด heal เลือดใช่ไหมก็ถือว่ายังดูดีอยู่แล้วก็ damage สะสมนี่ก็ใช้งานได้ดีอยู่ครับสำหรับรีไวเนาะส่วนฟิตก็ถ้าปล่อยตัวไวหยุด5วิก็จะติดดีนั่นเองนะครับก็เลยยังพอดูดีกว่าบราวไกทองผมก็เลยขยับบราวไกทองไปอยู่หลังฟิตนั่นเองลำดับถัดมาเรามามองถึง Ranger ใหม่กันบ้างดีกว่าครับผมสำหรับตัวของบราวสามเสือครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะลีกตำนานหลายทีมก็มีการใช้งานอยู่ โดยเฉพาะเกมบุกเกมรับนี่อาจจะไม่ได้เห็นทุกทีมแต่เกมบุกนี่เห็นกันค่อนข้างที่จะเยอะเลย เนื่องมาจากเอกลักษณ์ของมันคือลดต้าน 60% ครับผม ไม่ว่าจะสายพลังสายไวหรือไหวพริบตาหากโดนเหยียบหัวด้วยเป็ดแล้วบอกได้เลย ติดหัวปุ๊บลดต้าน 60 ติดทันที พอ damage ในทีมเราลงตามปุ๊บหายวาบทั้งฝูง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายพลังว่องไวหรือไหวพริบ ดอกเดียวถึงกับบินนี่ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของมัน ผมเลยคิดว่าตัวนี้ยกให้อยู่ใน tier ระดับ S ละกันนะตอนแรกจะยกให้อยู่ tier ระดับ meta แต่เมื่อผมมองทั้งหมดเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะลีกมาร์ลีกเพชรลีกทองลีกเงินอะไรลงไปเนี่ย มันไม่ได้เก่งทุกลีก ถ้าหากเกียร์คุณไม่ได้ถึงจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้สุดเวอร์เหมือน tier ระดับ meta ตัวมันก็มีความบางมากประมาณหนึ่งอยู่ชั้นแล้วผมก็เลยไม่ให้ขึ้น tier ระดับ meta ละกัน แต่ถ้าใครเกียร์ถึงหน่อยเนี่ยเกียร์สุดๆจ๋าๆหน่อยเนี่ยระดับ S ก็อาจจะเลือกเป็นระดับ meta ได้เหมือนกันนั่นเอง ถัดมาครับสำหรับตัวของเจมส์ถามทหารเสือนะตัวนี้ก็บอกตรง skill คล้ายกับไอ้เจ้ามูน้ำชานะบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างกันละกัน ฉะนั้นแล้วผมก็เลยยกว่างั้นวางไว้ตรงนี้ละกัน tier เดียวกันไปเลยพอใช้งานได้นะไม่ได้ดีจ๋ามากถึงกับขึ้นในระดับ A แล้วกันเนาะผมมองว่ามันอยู่ในระดับที่พอใช้งานได้อยู่ ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับและลำดับถัดมาหนึ่งตัวมูล3ทหารเสือตัวนี้บอกตามตรงเป็นสายพลังไฟที่ในเดือนที่มันออกมาก็ความถึกไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะพอข้ามเดือนมา buff เดือนหายยิ่งแล้วใหญ่ฉะนั้นตรงนี้ไม่เหมาะกับเป็นสายพลังในตัวมันเองจริงทั้งที่มันเป็นสายพลังและแถมเป็นธาตุไฟลูกเมียน้อยตัวเกมก็อยู่ tier C แล้วกันโนไม่ค่อยแนะนำให้ใช้งานสักเท่าไหร่ ถ้าจะใช้เนี่ยไปใช้พวกบราวไอดอลอะไรพวกนี้ดูดีกว่าเยอะ และลืมไปผมว่าจะปรับ tier list Ranger ตัวหนึ่งอยู่เนาะใน tier ระดับ A ถึง C นะครับ มีตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งนึกออกก็คือตัวคู่แฝดนะจากโคโรโบรูเดียสนะครับผมจากที่ควรใช้อยู่ในระดับ B เนาะแต่ว่าพอดู skill อะไรต่างๆ แล้วพอข้ามเดือนหมดเดือนมาเนี่ยการใช้งานก็ไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่แล้วผมก็เลยขอ เลื่อนลงมาอยู่ใน tier ระดับ C ละกันเนาะแนะนำว่าปั้นเอามาสะสมได้เท่นะจะเอามาใช้งานจริงไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับลำดับถัดมาเป็นโคราโบดิจิมอนและไทจินี่ไม่ต้องพูดถึงละกันเนาะก็ tier ระดับ meta ไปเลยละกันแต่จะอยู่ตรงไหนดีล่ะผมให้อยู่ตำแหน่งหน้าตัวของบราวอัศวินละกันเนาะเพราะว่าความถึกนี่ไม่ต่างจากบราวยมทูตแล้วก็บราวอัศวินเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันมีหยุด5วิที่ใช้เป็น combo meta มากกว่าผมก็เลยให้อยู่นำหน้าบราวอัศวินเนาะความถึกก็โหดมากๆค่ารังแฝงอะไรก็เยอะเนาะความสามารถก็ดูดีด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะให้ไปกินถึงระดับปูหรือว่าบราวอนุวิทย์ผมว่ายังไม่ถึงเพราะว่าไทจิเนี่ยไม่ได้มีข้อดีเอกลักษณ์เหมือนกับบราวนุวิทที่มีการอัญเชิญลงศพมาขวางเรื่อยๆทำให้การยัดหน้าป้อมเนี่ยเหนื่อยมากขึ้นนั่นเองหรือแม้กระทั่งปู่ที่มีทั้ง buff วิ่งไว buff เกาะเลือดมีหยุด5วิเนาะถือว่าครบเครื่องในตัวเดียวของมันเนี่ยก็ยังคงดูดีกว่าไทจิอยู่นั่นเองเนาะแต่ว่าจะให้ไทจิมาอยู่หน้าบราวยมทูตไหมผมว่าเราทูตยังดูดีกว่า skill ใบ้มันยังช่วยปั่นป่วนในทีมได้ดีกว่า skill stun ของตัวไทจินั่นเองนะครับและพอพูดถึงลำดับตำแหน่งการวางเนี่ยผมลืมบอกไปเนาะสำหรับคนที่อาจจะมาดูใหม่เนี่ยนะครับลำดับตำแหน่งการวาง tier list ในตารางเนี่ยจากซ้ายไปขวาเนี่ยผมเรียงลำดับไว้ด้วยนะครับว่าตัวไหนควรจะปั้นก่อนและปั้นหลังสำหรับร่าง9ดาว max นั่นเองเนาะก็ไล่จากซ้ายสุดไปขวาสุดได้เลยนั่นเองเนาะโดยเว้นตัวบินไว้หน่อยแล้วกันเนาะตัวบินก็ส่วนของตัวบินนะครับแล้วก็ตัวการบินก็ส่วนของตัวการบินนั่นเองเนาะไม่รวมกับพวก Ranger ปกติภาคพื้นนั่นเองนะก็เลยจะต้องวางลำดับให้มันถูกต้องด้วยว่าควรจะอยู่ลำดับตำแหน่งตรงไหนนั่นเองแต่ผมจะเรียงไว้แค่ tier ระดับ meta ระดับ S แล้วก็ระดับ A เท่านั้นนะครับ3 tier นี้เนาะ B กับ C ผมไม่ได้เรียงอันดับเอาไว้นะมันก็อาจจะมั่วๆหน่อยเนาะผมเน้น3 tier นี้กันเป็นหลักนั่นเองเนาะสำหรับลำดับการปั้นขึ้น9ดาวถ้าหากมีในตัวเองและสงสัยว่าเราควรจะปั้น Ranger ตัวไหนนี้ถ้าหากมีตัวนี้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 อะไรประมาณนี้นะลำดับถัดมาครับอิชิดะยามาโตะตัวนี้ก็เอกลักษณ์ของมันเป็นสายไวก็คือ buff วิ่งไวและ combo ความสามารถหยุด 5 วิในความสามารถ9ดาวซึ่งภาพรวม Ranger ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคงไปไม่ถึง tier ระดับ S นะครับผมคงยกให้อยู่ใน tier ระดับ A และผมให้มันเหนือกว่ามิกุด้วยละกันเนื่องจากว่า damage ก็ยังพอถือว่าเป็น damage ธาตุน้ำที่โอเคมากๆอยู่ดีกว่ามิกุที่ damage ไฟอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับผมแล้วก็ตัวมันมี skill ใบ้เนาะมิกุมันเป็น skill ป่วนเสกนะครับ skill ใบ้ก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีนะหยุด5วิก็โอเคมากๆด้วยก็เลยให้ tier มันขึ้นมาสูงหน่อยละกันและลำดับถัดมาครับผมสำหรับน้องของยามาโตะตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าดิจิมอนคู่หูมันก็คือปาตามอนนั่นเองเนาะก็ปาตามอนนี่ครับดูจาก skill โดยรวมของมันแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าก็ใช้งานได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นมาใน tier ระดับดีสักเท่าไหร่ถือว่าโดยรวมโอเคพอใช้งานได้แล้วกันนะส่วนฮิคารินี่ก็ ทรงเดียวกันกับตัวของปาตามอนเมื่อกี้นี้นะก็คืออยู่ใน tier ระดับ B ไปก่อนละกัน เพราะว่า skill buff อะไรก็ตามตรงยังสู้ตัวของปาตามอนไม่ได้นะ เผลอๆนี่หมดเดือน buff หายไปอาจจะเลื่อนลงไป tier C ก็ได้นะครับ เพราะว่าความบางของคู่รองในโคราโบดิจิมอนนี้ก็เยอะพอสมควรนะอาจจะไม่ได้ยืนช่วยทีมได้นานมากมายนักนะครับผมการใช้งานก็เลยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเนอะก็เลยอยู่ใน tier ระดับ B ก็น่าจะเพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผมทำให้ tier list ตารางของผมครับล่าสุดอัปเดตเป็นหน้าตาประมาณนี้นั่นเอง โดยต้องบอกก่อนเลยว่าตาราง tier list ที่เห็นอยู่นี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลายๆคนอาจจะคิดเห็นต่างกันไปก็ไม่ว่ากันละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย